เรื่องหลอนจากจังหวัดศรีสะเกษ คุณเคยสงสัยไหมว่า บางสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างกลับมีความรู้สึกแปลกๆ ที่ทำให้ขนลุกทุกครั้งที่เข้าไป วันนี้เราจะพาไปสำรวจศาลร้างหลังบ้านเก่าในจังหวัดศรีสะเกษ ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่หลังบ้านเก่า ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ เถาวัลย์พันกันยุ่งเหยิง ความเงียบสงัดของที่นี่ทำให้คุณแทบได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง คนในพื้นที่เล่ากันว่า เมื่อค่ำคืนมาถึง จะเห็นเงาคนเดินผ่านศาล หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ จากศาลที่ไม่มีใครอยู่ แม้จะพยายามเข้าไปสำรวจด้วยความกล้า แต่บางคนก็ต้องรีบออกมาทันที เพราะรู้สึกเหมือนมีใครตาม ถ้าคุณกล้าเผชิญเรื่องราวหลอนๆ แบบนี้ กดไลค์ให้เราหน่อย และอย่าลืมกดติดตามรายการซ่อนหลอน เพื่อไม่พลาดเรื่องผี เรื่องลี้ลับจากทั่วไทย แล้วคุณเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ แบบนี้ไหม เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าคุณกล้าพอ